ตกลงตามนี้นะ
ฐาน จัดที่ประทับชั่วคราว
ฉันมาอยู่ที่เมืองไซบุรีก็นานเนแล้วนะแต่ฉันยังไม่เห็นว่าท่านเจ้าพระยาน่ะจะแก้มดำอย่างที่เขาร่ำลือกันเลยอ่ะ
ก็เจ้าพระยาน่ะท่านโกนเคราที่หน้าอกออกหมดนะสิ
เหรอแต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะ
เมื่อก่อนท่านเจ้าพระยาไว้เครายาวเต็มหน้าเพื่ออำพรางใบหน้าตัวเองไงล่ะราษฎรจึงเรียกท่านว่าเจ้าพระยาแก้มดำไงล่ะ
อ๋อที่แท้เพราะเคราดำนี่เองอะนะ
ใช่แล้ว
นี่พวกเธอสวยแล้วไหม
สวยแล้วไง
นินทาอะไรพี่ชายของฉันน่ะ ถ้าพี่ชายของฉันได้ยินเข้าพวกเธอโดนลงโทษแน่ หรือไม่ก็โดนตัดหัว
อืมเออ
ไปกันได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยนั่นไงกระต่าย
เฮ้ยนั่นไงกระต่ายไหนนั่นแน่มาอยู่ตรงนี้เองมาให้ข้าจับซะดีๆเจ้ากระต่ายน้อยสีเผือกเฮ้ย
ไหน อย่าหนีนะโอ้ เฮ้ย
วายกระต่ายผี
ช่วยด้วย
นี่พวกเจ้าเหลวไหลหน้า กระต่ายน้อยตัวนั้น อาจจะโดนบันดาลให้ข้า มาพบกับที่สร้างปราสาทของข้าณหาดทรายขาวแห่งนี้ รีบกลับไปกราบทูลท่านพี่ของข้าเร็ว
เชิญตามกระหม่อมกลับเถิดท่านหญิงเจสตี
ความศรัทธานับถือท่านมาก
และท่านภิกษุลังกา ท่านจะมาหรือขอรับกระหม่อม
ถ้าเช่นนั้นข้าจะทำลิขิตไปนิมนต์เชิญท่านภิกษุลังกา มาจำพรรษาอยู่ณวัดช้างให้แห่งนี้ เมื่อได้ทำการสร้างวัดแล้วเสร็จ ภายใน20 วัน ภายหลังจากที่พระราชมุนีสมิรามคุณูปมาจารย์หรือหลวงพ่อทวด ได้สู่นิพพานไปพร้อมๆกับเณรน้อยอย่างไร้ร่องรอยแต่ กลับปรากฏ มีผู้คนพบเห็นท่านเดินธุดงค์จาริกอยู่บนผืนแผ่นดินของประเทศรัฐมาลายู ด้วยรูปลักษณะชราผิวกายที่หม่นหมองคล้ำ ประชาชนณที่แห่งนั้นพากันขนานนามท่านว่าภิกษุลังกา หรือท่านสมเด็จลังกา จากกิตติศัพท์ที่เลื่องลือในการปฏิบัติธรรม พระยาแก้มดำเจ้าเมืองแห่งไซบุรีจึงนิมนต์เชิญท่านให้มาดำรงตำแหน่งสมภารณวัดช้างให้ที่พระองค์จัดสร้างขึ้น ดูเหมือนว่า เราจะเดินมาไกลมากแล้ว และนี่ ก็คงจะเป็นบริเวณเนินเขาสะบ้าย้อย หยุดพักเสียหน่อยก็คงจะดี เทือกเขาตังเกียบแห่งนี้ มีทั้งน้ำตกทรายขาวไม้ยืนต้นและไม้ดอกนานาพันธุ์อันวิจิตรส่งกลิ่นหอมจรุง เราจะใช้ช่วงเวลาที่หลงเหลืออยู่แกะสลักพระพุทธรูปไม้ไว้สักองค์ เพื่อที่เป็นที่ระลึกถึงและให้ผู้คนได้สักการะบูชา พระคุณท่านลังกา คงจะเหนื่อยล้ามากในการเดินทาง เพื่อมาจำพรรษา อยู่ณวัดช้างให้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ต้องขออภัยต่อพระคุณท่านลังกาด้วยนะขอรับ ไม่เป็นไรดอกท่านมหาบพิตร ในการเดินทางมาที่นี่ครั้งนี้ อาตมาได้มีโอกาสเทศนาธรรมโปรดสัตว์ และสั่งสอนชาวบ้าน ในท้องที่ต่างๆอีกด้วย
แล้วพระคุณท่านจะอยู่จำพรรษาณวัดช้างให้นิชานานสักเพียงใดหรือเจ้าข้าพระคุณท่านลังกา
เวลานี้ อาตมาก็ได้ชราภาพลงมากแล้ว อาตมาจะขอมรณภาพอยู่ณวัดช้างให้แห่งนี้ นับว่าเป็นบุญวาสนาของข้าพเจ้าเป็นยิ่งนัก ขอรับพระคุณท่านลังกา อาตมามีเรื่อง ที่จะขอร้องต่อท่านมหาบพิตรและพระนางทั้งสอง
พระคุณท่านลังกา มีเรื่องอะไรจะขอร้องพวกข้าพเจ้าเจ้าคะ
ตอนนี้อาตมาก็ชราภาพลงมาก และวาระสุดท้ายของอาตมา ก็คงจะมาถึงในเวลาใกล้นี้ หากวันใดที่อาตมานั้นมรณภาพลง ขอให้ท่านมหาบพิตร จงนำร่างของอาตมาภาพไป เผาตามพิธี ทางพระพุทธศาสนา และถ้าหากว่า น้ำเหลืองของอาตมา หยดลงบนพื้นดินณที่แห่งใด ก็ขอให้ปักไม้แก่นเอาไว้ ซึ่งตรงจุดนั้นจะเป็นสถานที่สำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ไว้สำหรับให้พุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส มาสักการะในการภาคหน้า เจริญพร ข้าพเจ้า ขอแต่งตั้งให้ท่านพระภิกษุลังกา เป็นท่านสมเด็จลังกา เจ้าคณะสงฆ์ราชามุนี คุณูมหาเถระ สมเด็จช้างให้ และขอให้ท่านพระคุณเจ้าจงมีพรรษาที่ยืนยาว
สาธุ
สาธุ
ท่านมารับอาตมาแล้วเหรอ
ขอรับพระคุณเจ้า
การจากไปของอาตมาภาพในครั้งนี้ <coughs> คงไม่ได้กลับมาดังเช่นครั้งก่อน อาตมาจะละสังขารของอาตมาไว้ณที่นี้
กระผมจะทำให้สังขารของพระคุณเจ้า ไม่เน่าคงอยู่ในสภาพเดิมเพื่อให้มนุษย์โลกได้มาทำการสักการะสังขารของพระคุณเจ้า
อย่าละเลยท่านองค์อิน <coughs> อาตมาเป็นแค่เพียงสาวกของพระพุทธองค์ <coughs> จะกระทำตนให้เสมอเหมือนพระองค์ท่านมิได้ โดยขอให้เป็นไปตามธรรมชาติเช่นพระพุทธองค์เถิด
ขอรับ กระผมจะดำเนินการให้ตามความประสงค์ของพระคุณเจ้า และจะกลับมารับดวงวิญญาณของพระคุณเจ้าใน7 วันข้างหน้า
อ้าวทำไมจึงไม่นำดวงวิญญาณของอาตมาไปพร้อมกับท่านเสียในวันนี้เลยล่ะ
ภายใน7 วันซึ่งในงานฌาปนกิจศพของพระคุณเจ้าจะมีผู้ที่เคารพเลื่อมใสในตัวพระคุณเจ้าจากทั่วทุกสารทิศมารวมตัวกันอยู่ณบริเวณสถานที่แห่งนี้และในวันนั้นพระคุณเจ้าก็คงจะได้สร้างปาฏิหาริย์ให้เป็นที่ปรากฏแก่สายตามนุษย์โลก เป็นครั้งสุดท้าย และนั่นก็คือความทรงจำที่จะจารึกไว้ตลอดกาล
สังขารทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ จะหาจีรังยั่งยืนนั้นไม่มี สิ่งใดๆในโลกนี้ <coughs> ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจังมีเกิดย่อมมีดับสิ้นไป การเกิดแก่เจ็บตายนั้นล้วนเป็นไปตามวัฏฏะ หลีกเลี่ยงยังไงก็หนีไม่พ้น ไม่มีใครจะสามารถคงอยู่ค้ำฟ้าได้เลยสักคน นอกจากคุณงามความดีที่ได้กระทำสรรสร้างเอาไว้เท่านั้นที่จะคงอยู่เป็นนิรันดร์
ที่เมืองเราทั้งสอง ผูกไมตรีเป็นอันดีมายาวนานนับร้อยปี
เราปกครองเด็กๆพวกนี้ไม่ทะเลาะวิวาทกัน
เราก็อยากให้เป็นเช่นนี้ตลอดไป
เราเสียดายนะ ที่พระโอรสของเรากับพี่ดาของท่าน ไม่ได้เป็นคู่ครองกัน
เรากับเจ้าบ่าวพระพานนาคราชเป็นเพื่อนรักกันมานาน เคยตกปากรับคำกันไว้ว่า ถ้ามีลูกชายหรือลูกหญิง จะต้องมาสู่ขอเป็นคู่ครองกัน
นาคสุริยะ เป็นนาคที่เกเร ร่างกายกำยำที่จริงน่าจะเป็นผู้นำได้
เขายังเยาว์วัยอยู่ ถ้าหากผ่านการมีคู่ครองแล้ว ก็คงเลิกเกเรได้แล้ว
ท่านแม่ทัพ ฝากพระธิดาอุทุมพรด้วย
พระเจ้าค่ะ
เขาว่าไปทางด้านนู้นก่อนนะ
ท่าน
เจ้าทหารสองคน เจ้าไปหาแม่ทัพของเจ้า ส่วนที่เหลือ ไปหาอาหาร ครับ